เจริญพรลูกๆนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์ต้องบอกสถานการณ์บ้านเมืองไม่ค่อยดี แต่ แล้วก็ส่งผลให้หลายๆท่านเจอปัญหาวิกฤต คือหนึ่งครอบครัว ไม่สามัคคีกัน อันนี้ต้องบอกว่ามันก็เป็นเพราะ วิบากกรรมที่คล้ายคลึงกัน จิตที่ ไม่ยอมกันและกัน มันก็เป็นเรื่องของทิฏฐิมานะ นี่แหละโลกมนุษย์ มนุษย์เต็มไปด้วยมานะทิฏฐิความถือตัวถือตน เลยไม่ยอมลด ลาวาศอกกัน ไม่ยอมถอยก้าวหนึ่งให้กันและกัน ก็เลยเป็นธรรมดาของมนุษย์ทั่วไป เช่นเดียวกันกับถ้าปรารถนาชีวิตที่สงบร่มเย็น มีครอบครัวที่สามัคคีกัน ก็ต้องเจริญภาวนาให้มาก และเราต้องสงบและเย็นมากพอที่จะให้เขาเห็น แล้วเขาก็จะ คอยตาม เราทำเหตุมา เราจึงได้รับผลแบบนี้ สิ่งที่เราจะทำได้คือรักษาใจเราให้ดี และแผ่เมตตาขอให้คนรอบตัวเราเนี่ย ให้เขาคิดดีคิดได้ แค่นั้นน่ะลูกก็ได้บุญแล้วนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง เงินทองไม่คล่องตัว มันก็เป็นเพราะอะไร เป็นเพราะว่า ตอนมีก็ใช้จ่ายกันแบบสุรุ่ยสุร่าย ไม่วางระบบให้ดี พอถึงเวลา นี่คือบทเรียน ที่ทำให้เราเรียนรู้ รู้ว่าการมีแล้วใช้แบบสุรุ่ยสุร่ายมันเป็นอย่างไร เราจะได้มัธยัสถ์มากขึ้น และในวันหน้าเราก็จะเก็บทรัพย์อยู่จ้า ชีวิตคือการเรียนรู้นะลูกนะ เจริญพรค่ะ